มุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะเด็กๆค่ะ เด็กๆดูสิคะว่าตอนเนี้ยเกิดอะไรขึ้น ใช่เลยค่ะเด็กๆค่ะ เห็นไหมคะเด็กๆค่ะตอนนี้นะคะฝนกำลังตกเลย เราก็ออกไปเล่นน้ำฝนไม่ได้นะคะ ฝนที่อัลลอฮ์ประทานให้มานะคะ เราก็ขอให้เป็นฝนที่มีประโยชน์ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็ต้องมาอ่านดุอาร์เมื่อฝนตกนะคะ อัลลอฮุมมะซอยยิบัน นาฟิอัน อีกครั้งนะคะ อัลลอฮุมมะซอยยิบัน นาฟิอัน ไงคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ดุอาร์เมื่อฝนตก เด็กๆฝึกอ่านบ่อยๆ เวลาที่เด็กๆเห็นฝนตก เด็กๆก็อ่านดุอานี้นะคะ ที่สำคัญอย่าออกไปตากฝนนะคะ เพราะอาจจะทำให้เราไม่สบายก็ได้ มาเร็วเข้ามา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 ลมแรงมากเลยค่ะเด็กๆ เห็นไหมเห็นไหมบอกแล้วว่าอย่าออกไปตากฝนเห็นไหมคะไปค่ะรีบเข้าบ้านกันดีกว่าไปแล้วค่ะอัสสลามุอะลัยกุมค่ะเด็กๆ